สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีทุกท่านนะครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับกับต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับผมนะครับผมคลิปนี้ก็พามาชมเจ้า SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับ รถขุดจากจีนนะครับรถขุดขนาดกลางนะครับน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ สิบสาม ตันครึ่งนะครับนี่ รถใหม่ป้ายแดงครับเพิ่งออกมาได้ไม่ถึงเดือนนะครับนี่กับหจกสมศักดิ์ เอส เค ที นะครับขับโดยน้องนายเนาะ นี่ รุ่นใหม่ล่าสุดครับของ SANY นะครับรถขุดขนาดกลางเนาะนี่ ใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับนี่ มุงกีทรงแคทนะครับ ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือ ศูนย์จุดหก คิวนะครับนี่ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ ก็เป็นปั๊มของคาวาซากิครับ เค เจ็ด วี นะครับนี่ มาชมมาฟังเสียงครับนี่ ตอนนี้น้องนายก็ไล่เก็บงานอยู่นะครับด้านนอกเนาะเนี่ยปรับพื้นปรับที่อะไรให้เรียบร้อยครับเนี่ย นะครับเนี่ย ก็มาชมครับนี่รถใหม่ สวยครับสวยเล็กกระทัดรัดพอดีเลยรถขุดขนาดกลางนะครับ มาดูครับดึงเจ้าสิบล้ออีกแล้ว ติดที่เดิมที่เก่าอีกแล้วครับประจำ เอา จะเอายังไงกัน มาชมครับเนี่ยสวยครับรูปร่างสวยหมดจดเลยมีลายยักษ์มีอะไรให้เรียบร้อยครับสาย นี่ครับ สวยงามครับสวยสวย อ๋อดึงท่านี้เลยครับอันนี้ มาช่วยเจ้าสิบล้อนะครับนี่ติดที่เดิมเหมือนเดิมครับพี่น้อง เอา ไปยี่วะ ไม่ได้ครับ เอาไงเอาไง อืม มุงกีนี่ก็ ก็แคทเลยนะพี่น้องมุงกีนะฟันห้าฟันนะครับ กระบอกดำนะครับเนาะ ทุกอย่างลงตัวเหมือนแคทหมดเลยนะครับนี่สีเนาะสีสี นี่ เป็นรถขุดขนาดกลางนะครับจากค่าย SANY เนาะนะครับนี่ ก็ชื่อเลยครับสมศักดิ์ เอส เค ที นะครับนี่เอาช่วยแล้วครับพี่น้อง ออกมา ได้ไหม ที่เดิมที่เก่าที่ประจำนะครับ มาชมครับ งานจะเสร็จหมดแล้วครับพี่น้องนะครับคันนี้ก็จอดแล้วนะครับนี่จอดแล้ว เอา ไม่รอดครับพี่น้อง ไม่รอด ไม่รอดไม่รอดครับไม่รอด เอาท่านี้เป็นไง โอ้โหดึงกันแบบนี้เลยพี่น้อง เอา นี่ครับ อายุสิบเก้าปีนะครับเนาะ น้องนาย ลูกเท่าแก่ครับโอ้โหประจำการรถขุด SANY ไปเรียบร้อยแล้วครับประสบการณ์ สามสี่ ปีนะครับนี่ ตอนนี้ก็ขึ้นขับไปแล้วนะครับประจำการคันนี้ไปเลย เอ้า ยิ่งติดยิ่งจมไปเรื่อยมาเนี่ย ช่วยกันต่อไป สองคันนี้เนี่ยพี่น้องกันจริงครับพี่น้อง เอ้า มาเนี่ย <laughs> หยอกกัน เรียบร้อยครับ <laughs> หยอกกันเล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> ไปใส่บัตรเนี่ย เนี่ยเจ้าดูเจ้า SANY ทำงานหน่อยครับพี่น้อง ช่วยแต่คันนี้แหละวันนี้ทั้งวันครับ อืม น่าจะน่าจะถอยเข้าไปที่เดิมเพราะพี่ฮุบ กลับมาอีกแล้ว พี่ฮุบลืมของครับเนี่ยอาจารย์ฮุบอาจารย์ฮุบ อาจารย์กิจกระแต่งจะเสร็จแล้ว น่าจะเข้าไปจอดเหมือนกันแล้วพี่น้อง จอดหรือแต่ง เอากลับจริงแล้วครับบ้านเนี่ย กลับแล้ว <laughs> ทีนี้ก็เหลือกันอยู่สองคันเลยพี่น้อง เหลือกันสองคันครับ นี่ครับมาดูครับ สวยงามจริงครับรุ่นนี้นะครับ นี่ มุ่งเกียร์ถ้าดูดูเหมือนเล็กนะครับพี่น้องแต่มันท้องมันมันมันกว้างนะมันไม่ใช่มันลึกนะครับท้องมันนะอืม หน้ามันจะหน้าจะแคบนะครับแต่กว้างแต่ลึกนะครับท้องมันอืม อืม ผม โอ้ ฝีมือไม่ธรรมดาจริงลูกตุ๊กแกเนี่ย อืม อายุเพิ่งสิบเก้าปีนะครับขึ้นขับเนาะสิบแปด เริ่มฝึกประสบการณ์อยู่ประมาณสามปีนะครับ ก็ขึ้นขับมาปีสองปีแล้วครับพี่น้องขึ้นขับแบบประจำประจำการเลยนะครับออกงาน ก็ดูงานให้พ่อด้วยนะครับ ครบชุดทุกอย่างครับ อาจารย์กิจก็จะเสร็จแล้วครับพี่น้องฝั่งนู้นก็จะเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็เก็บให้อาจารย์กิจอาจารย์กิจไม่ต้องเก็บเยอะนะครับเนี่ย ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ตานี่สามคัน เอาดูครับสวยครับรุ่นนี้สวยสวยสวย ผมเห็นผมยังชอบเลยนะครับ สังเกตอ่า บูมจะอาร์มจะยาวพิเศษเนาะอาร์มเนี่ยนะครับสังเกตนะ boom arm เนี่ยนะครับจะยาวจะยาว ยาวใช้ได้อยู่ครับเนี่ย ถ้าดูจากตานะครับตาเปล่า นี่ ช่วยอาจารย์กิจครับช่วยกันทำมาหากินนะครับเนาะ โดยที่อาจารย์กิจไม่ต้องเก็บมาไกลอาจารย์กิจก็ลงลงนู่นเลย นี่ครับความสวยของเจ้า SANY เนาะ เอส วาย สามหนึ่งหนึ่งสามห้าสี่นะครับ สี่สูบครับอืม สวยงามตามท้องเรื่อง เราจะอยู่กันจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับพี่น้องนะครับ นี่ โอ้เรียบร้อยครับโอ้เทรลเลอร์ก็เตรียมจะมารับแล้วนะพี่น้องนะครับวันนี้น่าจะกลับคันหนึ่งนะครับ คันใหญ่น่าจะกลับคันหนึ่งครับพี่น้อง เหลือสองคันพวกนี้เดินเอากลับต่ออีกนะครับ จะอยู่ถึงไหมมาลุ้นกันนะครับว่าจะอยู่ตอนเทรลเลอร์มารับไหมนะครับ อืม เงียบครับเสียง เงียบมาก ไม่ค่อยได้ยินเลยครับถ้าอยู่แบบนี้พี่น้อง อืมเก็บงานแต่งงานแต่งไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยนะครับช่วยได้ช่วยไปนะครับ คนละไม้คนละมือครับ